ผู้พิการก็ยิงด้วย ผมก็ไม่รู้เขายิงทำไมนะครับ อ้อมๆนะครับ แต่จริงๆเขาก็ด่าศาสนาอิสลามเลยครับ BRN ไปยิงไหมเนนเนี่ยเอา พอจะรู้ไหม
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมัน
วันนี้ขอมาไลฟ์เรื่องเหตุการณ์ภาคใต้นิดนึงนะครับ คนที่เสียชีวิตนั้นเนี่ยก็มีทั้งที่เป็น พุทธมุสลิม เด็ก ผู้ใหญ่ พระสงฆ์เป็นท่านครูเป็นบาบอ ที่มีข่าวแล้วก็โดนประณามไปทั่วเลยเนี่ยก็ เป็นผู้พิการด้วยครับ ผู้พิการก็ยิงด้วย ผมก็ไม่รู้เขายิงทำไมนะครับ ผู้พิการเนี่ยผมอยากรู้มากเลยครับว่าเขาเป็นใคร ถึงขั้นทำร้ายเด็ก ทำร้ายคนพิการคนตาบอด บทความในผู้จัดการออนไลน์เนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ไม่สงบภาคใต้ แล้วแกลงท้ายว่ายังไงรู้ไหมครับ บทความของผู้จัดการเนี่ยนะครับเขาลงท้ายว่าการต่อสู้เพื่ออัตลักษณ์ หรืออุดมการณ์แต่ไปลงเอยด้วยการยิงใส่เด็กหญิง ในบ้านของเธอเองเนี่ยนะครับ อัตลักษณ์หรืออุดมการณ์นั้นยังคงมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่หรือไม่ เขาก็พูดอ้อมๆนะครับนี่ครับบทความนี้ฮะในผู้จัดการนะครับ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม เขาพูดอ้อมๆนะครับแต่จริงๆเขาก็ด่าศาสนาอิสลามเลยครับ ผมก็อยากจะฝากไปถึงคนที่เขียนบทความนี้นะครับเฮ้ยคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วนะ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ตามหลักการศาสนาอิสลามเนี่ย นะ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าคนทำเนี่ยเป็นมุสลิมหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้นะ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่า เป้าหมายของเขาเนี่ยไม่น่าจะตรงกับหลักการศาสนาอิสลามนะครับไม่น่าจะตรงกับหลักการศาสนาอิสลาม เนื่องจากว่ามันมีการไป ทำให้ เด็กแล้วก็ผู้พิการและคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเนี่ยนะได้เสียชีวิตด้วย ในส่วนของหลักการอิสลามแล้วเนี่ยนะครับเขาจะไม่ทำแบบพวกยิวนะครับ ที่ไป ทิ้งระเบิดใส่ โรงพยาบาลไปทิ้งระเบิดใส่ สถานที่เป็นเหมือนกับเป็นค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ย ตามหลักการอิสลามเขาไม่ทำนะครับ มีก็มีแต่ที่ท่านเห็นในข่าวเนี่ยพวกยิวซานิสเนี่ยแหละครับที่ทำนะ ผมเองก็ได้เจอกับคนที่เขามีความรู้ในเรื่องของเหตุการณ์ที่3จังหวัดภาคใต้ พอสมควรนะครับเป็นคนที่มีข้อมูลอยู่พอสมควรเนี่ย ผมก็อยากจะถาม นะในมุมมองของชาวบ้านเนี่ยนะครับ ว่า ถามพี่คนเนี้ยยังไม่บอกชื่อนะว่าเป็นใครนะครับ ถามพี่คนเนี้ย ในมุมมองของชาวบ้านนะครับพี่นะแบบ คนชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อ ว่าเหตุการณ์ไม่สงบเนี่ยมันเกิดจากใครผมให้ช้อยนะ หนึ่งเกิดจาก เจ้าหน้าที่ นะ จะสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สองเกิดจากขบวนการแบ่งแยกดินแดนเอาชัดๆเลยนะ สาม เกิดจากขบวนการ ผิดกฎหมาย เช่นค้ายาเสพติดค้าน้ำมันเถื่อนค้ามนุษย์นะครับ แล้วก็เอาเหตุการณ์ไม่สงบมาเป็นเครื่องมือบังหน้านะสามตัวเลือกนะ คนชาวบ้านเนี่ยเขาคิดว่ามาจากไหน
ยกตัวอย่างอย่างกรณีที่ไปยิงเณรยิงพระสงฆ์เนี่ย ไปจับมา
BRN ไปยิงไหมเนนเนี่ยเอา พอจะรู้ไหม
ก็ข่าวเท็จจริง
ไม่ได้เป็นเดี๋ยวก่อนไม่ได้เป็น
ใน
BRN ใช่ไหม
BI เองว่า
<laughs> โอเค โอเค
เพราะว่าในพื้นที่นี่พอไปจับเด็กคนหนึ่งนี่ปรากฏว่าเด็กคนนี้อยู่ที่สบตกำลังทำพาสปอร์ตอยู่
อืม
แต่ว่าตอนจับเนี่ย
เดี๋ ยวคนงงก็คือว่า
เหตุการณ์ที่ยิงเณรยิงพระ
เหตุการณ์ยิงเณรเนี่ยนะยิงพระเนี่ยนะ
อ่าฮะ
อันนี้สะเทือนใจมากนะ
ขอประณามคนยิงเลยนะ
ถือกันมาก อืม
ว่าเป็นมนุษย์ว่าเป็นอะไร มันผิดปกติ
อืม
ซึ่งในการรบเนี่ยคู่ต่อสู้คือคู่ต่อสู้
อืม อืม
ไอ้พลเรือนคือพลเรือน
ครับ
มันเอาไปผสมกันไม่ได้ ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่ว่าปัญหาว่าไอ้ที่เกิดปัจจุบันนี้จะหาของแท้มันลำบาก เพราะว่าเวลาไปจับอย่างกรณีจับเด็กมาบอกออกข่าวแล้วว่า
เหตุการณ์ยิงเณรเนี่ยนะ
เด็กการยิงเณรเนี่ยบอกว่าข่าวว่าเราไปจับนายนี้แล้ว
ออกข่าว จับคนยิงเณรได้แล้ว
จับได้แล้ว
แล้วปรากฏว่า
พอไปเอาตัวมาล่าสุดมาปรากฏว่าหลักฐานว่าเด็กนี้
ล่าสุ ด อืม
ไปทำพาสปอร์ตที่สอบต.ยะลา
อืม เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายคนนี้
อายุเท่าไหร่
อา
คนที่โดนจับ
ยุก็ยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่นะ
เสร็จแล้วในกล้องวง
อืม
จรปิดของสบต.ก็เด็กนี่ก็ยังอยู่สบต.ใบเสร็จรับเงินของการทำพาสปอร์ตก็อยู่
อืม
ทุกอย่างอยู่หมด
อืม
ถึงบอกว่าช่วย
แล้วใครไปจับ
ฝ่ายว่าความมั่นคงไปจับ
ทหารตำรวจเลยมั้ย
อ้างถึง DNA
อ๋ออ้างว่าเจอ DNA ของเด็กคนนี้
ใช่
ในพื้นที่เกิดเหตุอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่เสร็จแล้วปัญหาว่า ต่อไปเราจะคุยเรื่อง DNA นี่ว่าความน่าเชื่อถือของ
อืม
DNA ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันน่าเชื่อถือได้แค่ไหน
เดี๋ยวเอานี้ก่อน เอาที่ว่าเหตุการณ์ยิงเณรเนี่ยนะครับ มีการ หมายความว่าถ้าพูดอย่างนี้อันนี้ข่าวชัดแล้วใช่ไหม
ข่าวชัดแล้วออกมาว่าเด็ก
ก็แสดงว่าจับแพะ
จับแพะ
เอา
ก็ปล่อยเด็กนี่กลับมาแล้ว
โอ้โห อืม
นี่ยังไม่พูดถึงความสูญเสียทางด้านจิตใจทางด้านสุขภาพเป็นอย่างไรของเด็กคนนี้
อืม อืม อืมเด็กมันก็ช็อกนะว่าถูกจับไปอืม
แม้กระทั่งคนไทยพุทธเองที่อยู่ใกล้บ้านเด็กนี้เขาจะรู้นิสัยเด็กนี้
อ่าว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่
แล้วก็ออกมาเลยออกมาพูดเลยว่าเด็กนี้ไม่ได้ก้าวร้าวไม่มีพฤติกรรมใดๆทั้งสิ้น
ไม่ใช่แนว ไม่ใช่แนวอย่างที่ว่าเลยนะ
อย่างที่ว่า
เออ โอเคเอา
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยไอ้คนที่ออกข่าว
อืม อืม
รับผิดชอบข่าวแค่ไหน
ที่ออกว่าเด็กคนเนี้ย
ไปยิงเขา
ไปยิงแนนเนี่ยเอออืม
พอข่าวข้อเท็จจริงออกมาแล้วเนี่ย
อืม
รับผิดชอบตัวเองได้แค่ไหน
อ่า
วันนี้ไม่มีปฏิกิริยาเลยนั่งเงียบกันหมดเลย
อืม
แต่จะเวลารับชอบในตัวเองเสนอหน้าแต่เวลารับผิดนี่
บอกว่าจับได้แล้ว
เวลารับผิดนี่ตัวเอ้งหายตัวไป
โอ โอ
หายหน้าไป้
อย่างนี้แย่นะอย่างนี้แย่อืม
ทีนี้ปัญหาที่คุยเมื่อกี้ว่าหน่วยข่าวรู้แค่ไหน ซึ่งหน่วยข่าวรู้แต่ไม่ยอมแจ้งความจริงกับประชาชน
อืมรู้ว่าผู้ที่ก่อเหตุยิงเณรยิงคนตาบอดเป็นใคร
ใครเป็นคนทำ ผมเชื่อว่ารู้
เชื่อว่าหน่วยข่าวกรองรู้
รู้แต่ไม่บอกว่าใคร
อ่ะทำไมไม่บอกล่ะ
เป็นประเด็นที่ชาวบ้านสงสัยเพราะเกิดข่าวทีไรเนี่ย
เออ
แม้กระทั่งจะยิงคนแม้กระทั่งเรายกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์
อืม อืม
ในตัวเมืองสุไหงโกลกเนี่ย
อืม
ที่ไปยิงที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก
ครับ
การที่จะเข้าโกลกได้มันมีด่านไม่ว่าทางสุไหงปาดีทางอำเภอแว้งทาง
อืม
ตากใบแล้วแต่นี่
เต็มไปหมด
ไม่ต้องมีด่านมันผ่านด่านได้อย่างไร
เต็มไปมันไม่ได้เดินบนเขามั้งคุณต้องไปรถดิ
อาจจะเอา
อื ม
โดเรมอนเปล่า
เออประตู
จากกระเป๋าวิเศษโดเรมอนแล้ว
เออไม่ได้ไม่ได้
บินออกมา
ไม่ได้อืม
ที่สนามมหาราชที่โกลกเปล่าอย่างเงี้ย
เออมันก็ต้องเข้าไปทางถนนแหละคนก่อเหตุมันจะไปทางไหนได้
ฮะ แล้วหลุดด่านมาได้อย่างไร
อืม
เนี่ยชาวบ้านตั้งคำถามซึ่งไม่มีคำตอบไง
อืม
ถ้าตอบไปนี้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ที่ต้องมีด่าน
อืม
เพราะมีเหมือนไม่มี
มีก็ไปก่อเหตุได้
มีเหมือนไม่มีไม่มีซะดีกว่า
อืม อันนั้นก็เลยเป็นปริศนาอยู่
ปริศนาภาคใต้วันนี้
จนทุกวันนี้ เอาจริง
มีชาวบ้านบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
บอกว่าไงอืม
ในเมื่อเราไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร
อืม อืม
เราจัดมหกรรมแช่งที่สนามหลวงไหม
อืม
เชิญทุกศาสนามาเลย
เออ
เราแช่ง จัดมหกรรมแช่งคนที่อยู่เหตุการณ์ภาคใต้เนี่ยเบื้องหลังเหตุการณ์ภาคใต้ไปสร้างความยุ่งยากให้ภาคใต้
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปจับแพะในภาคใต้เนี่ย
อืม
เอาไหมเชิญทุกศาสนามาแช่ง บุคคลเหล่านี้ให้ชิบหายทั้งตระกูล
อืม อืม
ถ้าเป็นหน่วยงานชิบหายทั้งหน่วยงานถ้าเป็นโจรชิบหายทั้งรังเลย
อืม
ถ้าเป็นพรรคการเมืองชิบหายทั้งพรรค
เอามีพรรคการเมืองด้วยเหรอ
ถ้า
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นพรรคการเมืองชิบหายทั้งพรรค
อืม
ซึ่งมีบางพรรคอาจจะชิบหายก็ได้นะ
I just wanna love myself. 난 좋을 때도 나쁠 때도 love my weakness. 화려했던 기대와는 달리 왠지 볼품없다 해도 find the good parts, the good parts.
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ